สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเจ้าหน้าที่ของสหรัฐนั้นยอมรับกับผู้สื่อข่าวนะครับว่ามาตรการการคว่ำบาตรที่นำโดยสหรัฐอเมริกาเวลานี้ยังไม่สามารถที่จะทำลายสภาพเศรษฐกิจของรัสเซียได้เพราะว่าเวลานี้รายได้จากพลังงานของรัสเซียนั้นยังคงทุบสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์รวมถึงสกุลเงินรูเบิลนั้นก็ยังแข็งค่าอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเจ้าหน้าที่รายนี้ยืนยันนะครับว่าอีกไม่นานรัสเซียนั้นจะได้รับผลกระทบของมาตรการการคว่ำบาตรอย่างแน่นอน ที่ผ่านมานั้นสหรัฐนาโต้และพันธมิตรสหภาพยุโรปตอบโต้ปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนด้วยการบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจอย่างหนักหน่วงอย่างที่ไม่เคยปฏิบัติกับใครมาก่อนเพื่อที่จะเล่นงานทางด้านเศรษฐกิจของรัสเซียแต่ทว่ารัสเซียนั้นเนี่ยครับยังคงสามารถที่จะโกยกำไรจากการส่งออกเชื้อเพลิงสูงสุดเป็นประวัติการณ์หลายเดือนติดต่อกันรวมถึงสกุลเงินรูเบิลนั้นก็แข็งค่าขึ้นเรื่อยๆเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐอัตราเงินเฟ้อของรัสเซียนั้นก็ค่อยๆลดต่ำลงนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เองเนี่ยครับทางด้านในส่วนของเจ้าหน้าที่สหรัฐยอมรับนะครับว่ามาตรการการคว่ำบาตรเหล่านี้เนี่ยเวลานี้แม้จะยังไม่เป็นผลดีต่อ สหรัฐและก็พันธมิตรมากนักนะครับแต่เชื่อว่าในอนาคตนั้น ในส่วนของรัสเซียนั้นจะได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่สหภาพยุโรปเวลานี้ก็ต้องบอกว่ากำลังเจอกับภาวะเงินเฟ้ออย่างหนักนะครับในยูโรโซนตอนนี้เงินเฟ้อเฉลี่ยแต่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมทุบสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์รอบใหม่จากข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งสหภาพยุโรปนะครับโดยมีราคาพลังงานและราคาอาหารที่พุ่งสูงเป็นตัวผลักดันและมีความเป็นไปได้ว่าจะมุ่งหน้าสู่เลขสองหลักในไม่ช้า ราคาผู้บริโภคใน สิบเก้า ประเทศที่ใช้สกุลเงินยูโรเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายเดือนแต่หากเทียบเป็นรายปีเพิ่มขึ้น เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนับตั้งแต่ยูโรก่อตั้งขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโรสแตทรายงานว่า สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ของการเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบเป็นรายปีเป็นผลจากราคาพลังงานที่แพงขึ้นกว่าเดิมต้นต้นทุนที่พุ่งทะยานสืบเนื่องจากการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครน ในขณะที่ราราคาอาหารและแอลกอฮอล์รวมถึงบุหรี่นั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่งเมื่อไม่นำราคาพลังงานและอาหารที่ยังไม่แปรรูปเนี่ยครับที่มีความผันผวนสูงก็ยังทำให้ราคาผู้บริโภคในยูโรโซนนั้นยังเพิ่มขึ้นไปถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีและเพิ่มขึ้น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเดือนกรกฎาคมในขณะที่สินค้าอุตสาหกรรมนั้นแพงขึ้น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วง สิบสอง เดือนก่อนหน้านี้ส่วนราคาภาคบริการเพิ่มขึ้น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ธนาคารกลางของยุโรปซึ่งมีอัตราเงินเฟ้อเป้าหมายอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายเชิงรุกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ศ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และบ่งชี้ว่าจะปรับเพิ่มขึ้นโดยให้ความสำคัญกับการต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อเป็นลำดับแรกแม้ว่าทางกลุ่มอาจมุ่งหน้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยและต้องปั่นก๊าซในช่วงฤดูหนาวก็ตามนะครับนี่เป็นสิ่งที่ หลายฝ่ายนั้นเนี่ยครับก็เห็นอยู่นะครับว่าจากกรณีที่พวกเขานั้นไปคว่ำบาตรรัสเซียแต่ว่าส่งผลกระทบต่อชาติของตัวเองไม่ว่าฝั่งสหรัฐอเมริกาหรือว่าสหภาพยุโรปนะครับแต่ว่าทั้งฝั่งสหภาพยุโรปและก็สหรัฐอเมริกานั้นยังคงมีความเชื่อเช่นกันนะครับก่อนหน้านี้โจเซฟบอรัลก็ออกมาบอกนะครับว่าเชื่อว่าในระยะยาวนั้นเนี่ยมาตรการการคว่ำบาตรนั้นจะส่งผลกระทบต่อรัสเซียอย่างหนักหน่วงเช่นเดียวกับนี่แหละครับเจ้าหน้าที่ของทางด้านในส่วนสหรัฐนั้นก็ออกมาบอกเช่นเดียวกันว่าเชื่อว่าในอนาคตนั้นมาตรการการคว่ำบาตรนั้นจะส่งผลกระทบต่อรัสเซียเช่นเดียวกันแต่เวลานี้ไม่ใช่อย่างนั้นทั้งสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปกำลังเจอภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ครับ